ค่ะ สวัสดีนักเรียนนะคะ มาพบกับคุณครูแพทอีกแล้วเนาะ วันนี้มาเจอกันในรายวิชา วิชาอะไรเอ่ย วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง สระ และวรรณยุกต์ไทยนะคะ อ่ะ เราไปดูกันเลยว่าสระ ของไทยเนี่ย มีกี่เสียง ติ๊กตอก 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 อ่ะนักเรียนคิดว่ามีกี่เสียงคะ เคยเรียนมาแล้วใช่ไหม สระไทยนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เสียงค่ะ ยี่สิบเอ็ด เสียง และสระไทยเนี่ยนะคะ มี ยี่สิบเอ็ด เสียง จะแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้น เก้า เสียง สระเสียงยาว เก้า เสียง และ สระเสียงผสมอีก สาม เสียงนะคะ ไปดูกันเลยว่า เมื่อแบ่งออกเป็นสระเสียงสั้น เสียงยาว และ สระเสียงผสมแล้ว มันจะมีตัวไหนบ้าง อ่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าสระไหนเป็นสระเสียงสั้น สระไหนเป็นสระเสียงยาวนะคะ นักเรียนมาดูหน้านี้ก่อน สไลด์นี้นะคะ เป็นคำและ ก็เป็นการแยกสระให้นักเรียนเห็น อ่ะ เรามาดูทีละคำนะคะ คำนี้อ่านว่า ปออะ ปะสระ อ่า สระอะ ปออา ปาสระ อา กอเอ เก แยกสระเป็นสระเอะนะคะ กอเอ เก มออิ มิ มออี มี สระอีนะคะ คอ แอะ แคะ สระแอะ คอแอ แค สระแอนะคะ หอ อึ หึ สระอึ หอ อึ หึ นะคะ หอ อือ หือ ปอ โอ โป ปอ โอ โป สระโอ ดอ อุ ดุ สระอุ ดอ อู ดู สระอู คอ อ เคาะ สระอ คอ อ คอ สระอ จอ เอ เจ สระ เอ จอ เอ เจอ สระเอออะทีนี้พอออกเสียงไปแล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นไหมว่า สระไหนบ้างที่ออกเสียงสั้น สระไหนบ้างที่ออกเสียงยาว อ่ะเรามาดูกัน มีสระไหนบ้างที่ออกเสียงสั้น นี่แยกเลยค่ะ สระเสียงสั้นจะอยู่ฝั่ง สระเสียงสั้นจะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือครู อ่านี่คือสระเสียงสั้น สระเสียงสั้นมีอะ อิ อึ อุ เอ แอ โอ อ เอนะคะ สระเสียงยาวมี อา อี อือ อู เอ แอ โอ อ และก็สระเอ สระเสียงสั้นและสระเสียงยาวเนี่ยนะคะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ มันคือสระเดี่ยวค่ะ สระเดี่ยวก็คือไม่ได้ไปผสมกับตัวอื่นเพื่อที่จะให้ออกสระนะคะ นี่คือสระเดี่ยว สระเสียงเดี่ยวหรือเสียงสระเดี่ยวนะคะ เราไปดูต่อไปเลย มีสระเสียงสั้น สระเสียงยาวแล้วเมื่อกี้แบ่งออกเป็นสาม สระแบ่งออกเป็นสามเสียง มีเสียงสั้น เสียงยาว ต่อมาก็จะเป็นเสียง ประสม นี่เลย สระเสียงผสม อันนี้อ่านว่า อ่ะใครยังอ่านไม่ได้ สะกดค่ะ ปอ เอีย เปีย สอ เอือ เสือ บอ อัว บัว อ่ะ มันผสมยังไง มันคือสระเอีย เปียคือสระเอีย มีเสียง e กับเสียง r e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  r อ่านักเรียนลองออกเร็วๆ มันก็จะได้เป็นสระเอีย e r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  เอีย นะคะ เป็นสระผสม e และก็ r สอ เอือ เสือ สระเอือ นะคะ สระเอือเนาะ สระเอือ เสียงอะไรผสมกับเสียงอะไรเอ่ย สระ อือและสระอา อืออา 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 กลายเป็นเอือนะคะ อันนี้สระอะไร บออัว บัวเป็นสระ อัว สระ อูและสระอาผสมกันนะคะ เป็นเสียง อูบวกด้วยเสียงอา อูอา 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 เร็วๆก็จะกลายเป็นสระอัว สระเสียงผสมค่ะ มีเอีย เอือ และสระอัวนะคะ สามเสียงด้วยกันเนาะ เสริมความรู้เรื่องสระอะที่มีเสียงพยัญชนะท้าย อ่านักเรียนเจอคำ ยออำ ยำ ยอไอ ไย นี่ก็ยอไอ ไยเหมือนกันนะคะ ยำมีสระอำ นะคะ ไยเป็นสระไอไม้ ม้วน ไยตัวนี้เป็นสระไอไม้ มาลาย อันนี้อ่านว่าสระ เอา นะคะ เยาสระเอานะคะ มาดูว่ายำเนี่ยนะคะจะ ออกเสียง เป็นสระอำแล้วสระอำเกิดจากสระอะ เกิดจากเสียงสระอะที่มีเสียงมอม้าอยู่ท้าย ใช่ไหม บางคน บางคนที่เขาไม่ทราบนะคะ เขาจะเขียนถ้าครูออกเสียงว่ายำมันจะเขียนได้เป็น แบบนี้อ่ะเดี๋ยวครูขอเป็น สีน้ำเงินเนาะจะได้มองเห็น ยอ อะ มอยำจะออกเสียงแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็คือสระอะที่มีเสียงมอ ม้าอยู่ท้ายเนาะ อ่ะขอลบนะคะ ต่อมาสระไอไม้ม้วน มีเสียงอะและมีเสียงยออยู่ท้าย สระไอไม้มลายมีเสียง อะและมีเสียงยออยู่ท้ายนะคะ อันนี้เยายอเอาเยามีเสียงอะและ วอแหวนอยู่ท้ายค่ะ ต่อมาเรา มารู้จักวรรณยุกต์ไทยนะคะวรรณยุกต์ไทยมีกี่รูป วรรณยุกต์ไทยมีกี่รูปอ่ะก่อนจะรู้ไปอ่านค่ะอ่านข้อความนี้นะคะ จ๊ะจ๋าถือถุงเสื้อลายเสือไป ซื้อเสื่อ จ๊ะจ๋าถือถุงเสื้อ ลายเสือไปซื้อ เสื่อ วรรณยุกต์ อันนี้วรรณยุกต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีวรรณยุกต์อะไรบ้างอ่ะ วรรณยุกต์เนี่ยค่ะ และก็นี่ จ๊ะ จ๋า ถือถุงเสื้อลายเสือไปซื้อเสื่อ มีสี่รูป ใช่ไหมหนึ่ง อ่ามีสี่รูปใช่ไหมคะ ที่ครูวงหนึ่ง สอง สาม และสี่ตัวนี้ซ้ำกันไหมคะ ซ้ำกันเนาะ มีสี่รูป เอกโท ตรีและจัตวานะคะ เอกโทตรีและจัตวา อ่าค่ะ มาดูว่าวรรณยุกต์ไทยเมื่อกี้นะคะ มีสี่รูป แล้วสี่รูป มีสี่รูป แต่วรรณยุกต์ไทยนะคะ จะมีกี่เสียง เรามาดูจากประโยค นี้ได้เลยที่เราอ่านไปเมื่อกี้ วรรณยุกต์ไทยนะคะ มีห้าเสียง มีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวา เสียงสามัญในประโยคนี้ มีคำว่าลายและก็ไป เสียงเอก เสือ เสียงโท เสื้อ เสียงตรี จะ กับซื้อ เสียงจัตวา จ๋า ถือถุง เสือนะคะ อ่า ทวน เรามาทวนกันก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ มาทวนกันก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัด คือ สระอักสระไทย สระไทยมี ยี่สิบเอ็ด เสียงนะคะ มีเสียงสั้น อ่ะ สั้น สั้นเก้าเสียง เสียงยาวเก้าเสียง อ่ะ เลขเก้าครูไม่ค่อยสวยเนาะ เพราะว่าครูใช้เมาส์เขียนนะคะ และสระผสม อ่ะ สม ขอเขียนเป็นสม ประสม มี มีเท่าไหร่คะ มีสามเสียง สระผสมมีสามเสียงนะคะ ต่อไป มีสระแล้ว วันนี้เราเรียนเรื่องวรรณยุกต์ วรรณยุกต์ วรรณยุกต์ไทยมีกี่รูป มี สี่รูป เอก โท ตรี และก็จัตวา แต่มี ห้าเสียง นะคะ มีห้าเสียงเนาะ อ่าทบทวนกันเสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว เราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ให้นักเรียนไปลงมือทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ